สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Brawl Star กับต้นบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้มาโคตรนาน
ต้นทำการบ้านยัง
ก็ทำการบ้านแล้วครับ โอเคมาถ่ายต่อกัน อืม แล้วก็ไม่ได้โกหกก็ดูดิ ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เกมก็ ค้างโอ้โห ไปเลยครับ อ๋อ สลับ เข้าได้แล้วนะครับ เกมก็จะกระตุกนิดหน่อยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยโอ้ยช่วยกดระบายด้วย ครอบครัว อ่า ค้าง โอ้ โอ้โห โคตรยากเลย พยายามเยี่ยมนะฮะ คือ นะ มานะ มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวขอรับของที่เป็นวันเลย โอ้ย โอ้ อืม เรื่องแล้วนะ โอเคแล้วก็แล้วก็จะมาดูตัวละครนะ ว่ามีตัวอะไรใหม่ อุ๊ย ตัวใหม่ชื่อว่าบัสเตอร์นะครับ เป็นตัวแท้ง แล้วเราก็จะมา ที่สนามซ้อมอันนี้นะครับ โอเคนะมันคือ skill อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปอ่านดู
Come by my side. No need to hide.
ตัดต่อฟอนต์ภาพ บัตเตอร์จะฉายแสง แสงเป็นโล่ด้านหน้าของเขาซึ่งสามารถป้องกันการยิงจากศัตรูได้ แล้วก็เรื่องกับไอเรื่องโต้ต่อสู้ สู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับไอตัวยิงใหม่นะครับ
Welcome to the screening.
เดี๋ยวขอยิงในช่วงนี้เลยนะครับ
I ain't got time.
นะครับ โอ้โห ความสามารถโกงมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะมายิงไอ้บอทกันพวกนี้นั่งโง่พวกนี้นะนะ
Come by my side. No need to hide.
โอเคครับบอทก็จะตายทันทีเลยนะครับ ความสามารถตัวนี้ก็ดีดีนะครับ โอเค ออกไปแล้วบ๊ายบาย
I will protect you.
บัตเตอร์ตัวแทงนะครับนี่คือตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เอออันนี้นะครับสักแมตช์หนึ่ง เออก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้ รีบ